สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายมื้อนี้มาดีพาพี่น้องมาเบิ่งสวนหอมค่ะ ออกมาหาผักป่านอกบ้านนำค่ะ อันนี้ในสวน อัปเดตหอมให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือผักแป้นเนาะค่ะ ขึ้นฉ่ายที่ปลูกด้วยเมล็ดค่ะกำลังงาม นี่ค่ะดอกไม้ปลูกไว้ข้างรั้วข้างสวนเนาะ เวลามาก็ได้ชมดอกไม้นำชมผักนำค่ะพี่น้อง เป็นดอกหญ้าดอกไม้ทั่วไปค่ะ นี่เกิดเองธรรมชาติ นี่ค่ะมันฝรั่งพาพี่น้องมาเบิงเกิดยังพาละครบค่ะ ตั้งแต่ปลูกน้ำบ่ได้รดจักเที่ยแต่ว่าฝนก็ตกมาอยู่ นี่จ้าแก่นตะวัน ยังพาละไปปลูกใหม่เลยค่ะ นี่คือแต่ปีกายแล้วเขาเกิดมายังพาละแยกไปปลูกค่ะ อันนี้คือหญ้าเอ็นยืดตัวเมียเนาะค่ะเนาะนี่ดอกก็กินได้ค่ะ สรรพคุณบำรุงเส้นเอ็นค่ะ แก้เจ็บหลังปวดเอวทำเป็นชาดื่มได้ค่ะ นี่ค่ะเข้ามาในสวนก็รกคือเก่าแล้วพี่น้องบ่ได้ตัดดอกเพราะว่ามีทั้งหญ้ามีทั้งสมุนไพร อันนี้หญ้าฟันสิงโตเนาะค่ะ ดอกแก่แล้ว อันนี้ก็ดอกหญ้าในสวนค่ะ เห็นงามก็ถ่ายมา สีสวยจ้ามาทางนี้ก็เป็นผักเนาะค่ะ ผักชีล้อมเนาะ คนไทยเขาเอิ้นผักอันนี้วิตามินซีสูงค่ะ สูงมากกว่าบรอกโคลีเลยค่ะ แล้วก็รักษาพวกปอดพวกไตได้ค่ะ กินเป็นผักอ่อมแกงต้มลวกจิ้มได้ค่ะ ประโยชน์สูง อันนี้ก็คือสมุนไพรเนาะเขาไปใส่อบไก่อบหมู เป็นประเภทอาหารมันๆ เนื้อสัตว์มันๆค่ะ ดับกลิ่นคาวดี อันนี้ดอกไม้มีพิษค่ะกินบ่ได้ แต่ว่ากลิ่นหอม นี่คือกันค่ะใบใหญ่ๆนี่มีพิษ นี่ค่ะหาเก็บสมุนไพรในสวนค่ะ เก็บผัก เก็บสมุนไพร มาเก็บดอกฟันสิงโตจ้ะพี่น้อง ดอกไปได้รอบแล้ว จนว่าสิวายแล้วเพิ่งกำลังคิดได้ค่ะกำลังตัดสิมาเก็บ เก็บไว้ทำชากิน นี่ค่ะ คล้ายๆกับน้ำเก๊กฮวยเลยค่ะ เวลาไปทำชาแล้ว รสชาติออกหวานๆหอมๆหอมเกสรเขาใกล้สิวายแล้วพี่น้องกำลังตะคิดได้ แต่ก่อนออกหลายๆคิดบ่ได้ค่ะ ลืมคาวหลงลืม อันนี้เก็บในสวนเจ้าของเนาะค่ะเนาะบ่มีหมาบ่มีแมวเข้ามา นี่ค่ะ สวยๆ สีสวยกลิ่นหอมหอมน้ำผึ้งค่ะ เกสรเขาหอมคล้ายๆน้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วฝรั่งเนาะค่ะเนาะ เซาอำฝักเนาะ บ้านนี้เขาเอิ้น อันนี้ก็รสชาติแซ่บค่ะ เอาไปต้มใส่ไก่ แกงใส่ปลาก็แซ่บค่ะ กินสดก็ได้ กินสุกก็ได้ เป็นผักที่เกิดจากตามธรรมชาติเนาะ เกิดเองนำป่าหญ้านำสวน อันนี้ดีค่ะ โชคดีที่มันมีในสวนเจ้าของ แต่ว่ามันจะเกิดห่างๆค่ะพี่น้อง ต้องเล็มไปเรื่อยๆ ตาบ่ดีบ่ได้กินเด้อค่ะ นี่อยู่ในสวนนี่ จักว่าหญ้า จักว่าผักแกมกันอยู่ แต่ว่าก็พอได้เก็บค่ะพี่น้อง พอได้เก็บได้เล็ม ก็ดีกว่าเราไปเก็บในทุ่งหญ้าทั่วไปเนาะ ไปเก็บในทุ่งหญ้าก็จักว่าไผจูงหมาไปแหน่ จักว่าจั่งใดก็บ่รู้แหล้ว อันนี้ล้อมไว้อย่างดีค่ะ มีรั้ว นี่ค่ะ เซาอำฝัก แซ่บค่ะ เอาไปกินเบิ่งแล้วแซ่บ รสชาติออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวบ่จัดค่ะ เปรี้ยวพอดี นี่ค่ะ เขาจะเริ่มดอกแล้วเนาะ เริ่มมีดอก อันนี้มาทางนี้เป็นตำแยค่ะ ตำแยนี่ก็กินได้เนาะค่ะ สรรพคุณหลาย ไล่บ่เบิดละค่ะ สรรพคุณเขา นี่ก็เกิดในสวนค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ในนี่ ริมรั้ว เสร็จแล้วกลับบ้านค่ะพี่น้อง นี่ทางกลับบ้าน เบิ่งวิว เอาวิวมาฝากพี่น้องคือเก่า เห็นมันสวยมันงาม สบายตาดีค่ะ เบิ่งแล้วสบายตาดี นี่งัวเนาะค่ะเนาะ งัว ตางัวอยู่ไสดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งขนหลายหลายๆ อันนี้ตัวน้อยลูกเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่ แม่นี่ฮ้อนแล้วค่ะ ยืนเซาอยู่นี่ แม่ลูก นี่ค่ะ ทางกลับบ้านจะมาเป็นบ้านสวนเนาะ บ้านสวนต้นนี้งามๆค่ะพี่น้อง หลังนี้สวยงามดี จ้า นี่ทางกลับบ้าน ได้ผักแล้วก็กลับบ้านค่ะ จะไปกินข้าวเที่ยง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ แล้วค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่ อยู่ดีมีสุข สุขภาพดีแข็งแรง ร่ำรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ